บทภาวนาขณะรับประทานอาหาร บทภาวนาบทนี้เป็นบทภาวนาเพื่อให้มีสติเกิดปัญญา เพื่อการปล่อยละปล่อยวางในเรื่องการกินการอยู่ จะได้กินอยู่ได้อย่างมีความสุขให้ง่ายขึ้น จะได้เข้าใจว่าเรากินเราอยู่ อยู่เพื่ออะไรกินไปทำไม รู้กายรู้ใจ กินไปกำหนดรู้ ตามดูใจอยาก ทั้งลิ้นทั้งปาก ในรสมายา ดินน้ำไฟลมผสมกันขึ้นมา มีรสโอชาหลอกตาหลอกใจ เคี้ยวไปใจรู้ ตามดูให้ทัน เพียงเพื่อธาตุขันธ์สวดมนต์ภาวนา กินเพื่อกิเลสเป็นเปรตทันตา กินตามตัณหาตกนรกทั้งเป็น เคี้ยวหนอรู้หนอ เห็นหนอพอใจ กลืนไปตามรู้ หยิบจับขยับรู้ ตามดูให้ทัน รสดีรสมัน รสเปรี้ยวรสหวาน ตั้งอยู่ไม่นาน เสื่อมสลายหายไป ติดอกติดใจ เกิดชอบเกิดชัง นามรูปทุกขัง อนิจจังเปลี่ยนไป กำหนดดูให้ดี ในรสตัณหา ติดกันจนบ้า สิ้นเปลืองเวลาแสวงหาของกิน ไม่จบไม่สิ้นทุกวี่ทุกวัน อาหารมื้อนี้เป็นมื้อมหัศจรรย์ กินกันเพื่ออยู่ เรียนรู้ภาวนา ไม่อยู่เพื่อกิน ตามลิ้นตัณหา กินเพื่อปัญญา มรรคผลนิพพาน อาหารมื้อนี้เป็นมื้อมหัศจรรย์ กินกันเพื่ออยู่ เรียนรู้ภาวนา ไม่อยู่เพื่อกิน ตามลิ้นตัณหา กินเพื่อปัญญา มรรคผลนิพพาน